กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาสรุปเรื่องราวของนิกแน็กยางตลาดกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ใช่บิดสโตนหรือว่ามิชลินแต่เขาคือยางตลาดเนี่ยพูดไปเรื่อยนะครับนิกแน็กเองนะเป็นหนุ่มสายเสพสายเติมเป็นหนุ่มสายดีดกันเพื่อนเขาเสพยามาตั้งแต่เด็กๆเขาเสพยามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกคนอื่นออกจากท้องแม่ร้องอูแวอูแวส่วนนิกแน็กร้องฮี่ฮี่แฮไม่ใช่นะครับตรงนี้เองนะครับนิกแน็กเองนะครับมีพฤติกรรมในการเสพยาแล้วเขาก็ไปก่อเหตุคลุ้มคลั่งอาละวาดทำร้ายทรัพย์สินของคนอื่นเนื่องจากว่าเขาคลั่งรักกันเพื่อนเรื่องราวของเขาเป็น story อยู่พอสมควรกันเพื่อนเขาไปจับได้ว่าหญิงสาวที่เขาหมายมั่นปั้นตาตรงนี้เองปันใจให้คนอื่นเขาก็เลยมีการไปทำร้ายข้าวของของบ้านของหญิงสาวคนนั้นกันเพื่อนเรื่องราวของนิกแน็กบ้านยางตลาดชายหนุ่มผู้คลั่งยาและคลั่งรักจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวของเขากันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่บ้านดงบ่อตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์กันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายธนากรชัยมาศอายุ 23 ปีชื่อเล่นว่านิกแน็กกันเพื่อนนี่คือ nickname ของเขาที่ชื่อว่านิกแน็กกันเพื่อนตัวของนิกแน็กเองนะเขาเสพยามาตั้งแต่อายุ 16 ปีกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วตัวของนิกแน็กได้สัมผัสกับกลิ่นช็อกโกแลตตรงนี้เองเขาก็รู้สึกหลงไหลใคร่ดีไปกับมนต์เสน่ห์ของมันกันเพื่อนสัมผัสทีไรขนคีงก็ลุกขนดากก็ชี้กันเพื่อนตรงนี้เองรู้สึกปวดขี้ตุยๆกันเลยทีเดียวนิกแน็กบอกว่าอาการนี้ขอซื้อได้ไหมกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของนิกแน็กก็ใช้ยามาโดยตลอดกันเพื่อนทีนี้นะพฤติกรรมของนิกแน็กเขาอาศัยอยู่กับตากับยายงานการไม่ค่อยทำอาศัยขอเงินตายายซื้อยาบ้าไปวันๆกันเพื่อนเรียกว่าถ้าเรียกไปทำงานตรงนี้เองนิกแน็กยกมือ bye bye แต่ถ้าเรียกไปดูดม้าตรงนี้เองนิกแน็กสู้ตายกันเพื่อนนิกแน็กเองนะอาศัยอยู่กับตากับยายก็ได้พึ่งใบบุญตากับยายกันเพื่อนขอเงินครั้งละ50ขอเงินครั้งละ100พอได้เสพได้เติมตรงนี้เองเขาก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆกันเพื่อนก่อนหน้านั้นนิกแน็กเองเคยลงมือทำร้ายตากับยายกันเพื่อนเวลาตากับยายหมุนเงินไม่ทันหาเงินมาให้เขาไม่ได้เขาก็มีการสาดแข้งเขาก็มีการต่อยตียายบ้างเพื่อเป็นการสั่งสอนกันเพื่อนนิกแน็กเองบอกว่าตรงนี้เองถ้าไม่ตบตีไม่ดีขึ้นเลยกันเพื่อนเขาเตะยายเป็นลูกขนุนเขาตีตาเป็นว่าเล่นกันเพื่อนเพื่อหาเงินมาเสพยาเพื่อหาเงินมาเติมตรงจุดนี้กันเพื่อนประเด็นสำคัญของนิกแน็กคือมันตีแต่คนในบ้านกันเพื่อนตรงนี้เองมันไม่ไปก่อความวุ่นวายให้กับคนอื่นและที่สำคัญนะเวลาในหมู่บ้านแห่งนี้เวลาในอำเภอแห่งนี้เขามีโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาตรงนี้เองนิกแน็กก็จะขันอาสาไปร่วมโครงการกันเพื่อนถ้าผู้ใหญ่บ้านประกาศบอกว่าใครอยากไปเลิกยาตรงนี้เองนิกแน็กจะปั่นจักรยานดังตอกแตกตอกแตกเพื่อไปยังบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วบอกว่าผมอยากเลิกยาครับตรงนี้เองนิกแน็กก็จะไปร่วมโครงการทุกครั้งกันเพื่อนถือว่าเป็นวัยรุ่นถือว่าเป็นชายหนุ่มผู้ให้ความร่วมมือกับข้าราชการเป็นอย่างดี ชาวบ้านร้านตลาดเขาก็เลยมองว่าไม่มีพิษมีภัยกันเพื่อนมีโครงการมาทีไรมันก็ไปทุกทีกันเพื่อนไม่เคยหลบไม่เคยหนีกันเพื่อนมันอยากไปกินข้าวฟรีมันอยากไปกินขนมฟรีมันอยากไปเจอเพื่อนๆตรงนี้เองมันก็เลยไปบำบัดไปฟื้นฟูกันเพื่อนทีนี้ระยะหลังมานะครับยามันถูกกันเพื่อนนิกแน็กเองมันเติมยาเยอะไปกันเพื่อน5 เม็ดร้อย4 เม็ดร้อยตรงนี้เองแถวกาฬสินธุ์เขาขายกันถ้าเกินนี้เขาไม่ซื้อกันเพื่อนนิกแน็กเองบอกว่ามีเงิน100ซื้อได้ 6-7 ตัวก็มีแล้วแต่ช่วงแล้วแต่โอกาสแล้วแต่ลูกค้ากันเพื่อนถ้าลูกค้าเคดีถ้าลูกค้าสนิทกับพ่อค้าตรงนี้เองอาจจะได้มาเป็นแถวถ้ามีเงิน 200-300 กันเพื่อนเม็ดละ20 บาทเม็ดละ15 บาทก็พอหาซื้อได้แถวกาฬสินธุ์นิกแน็กมันบอกแบบนี้กันเพื่อนหลังจากมันเสพยามากๆตรงนี้เองมันก็รู้สึกหงุดหงิดวุ่นวายใจกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของนิกแน็กก่อนหน้านั้นมันไปตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งผมขอเรียกว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนน้องน้ำเองนะเป็นหญิงสาวหน้าตาดีอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เธอเองอาศัยอยู่กับย่าเช่นเดียวกันกันเพื่อนน้องน้ำเองเปิดร้านขายของค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างมีฐานะกันเพื่อนตัวของน้องน้ำนะเป็นคนมีเงินก็เติมก็แต่งกันเพื่อนตรงนี้เองนม400 ซีซีปากกระจับน้องน้ำก็จัดมากันเพื่อนเธอเองมีเงินก็เติมก็แต่งให้ร่างกายเธอดูสวยงามตัวของนิกแน็กเองมันก็ตกหลุมรักกันเพื่อนแต่ด้วยสภาพของมันนะเป็นคนขี้ยาเดินต๊อกเต็กต๊อกเต็กอยู่ในหมู่บ้านน้องน้ำก็เลยไม่หัวซาภาษาอีสานประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าไม่แยแสกันเพื่อนเห็นตัวนิกแน็กเดินผ่านน้องน้ำก็เมินหน้าหนีทำเหมือนคนไม่รู้จักกันทั้งที่เรียนมาด้วยกันโตมาด้วยกันแต่น้องน้ำมองว่านิกแน็กคือขี้ยาเขาก็ไม่อยากหัวซาและไม่อยากยุ่งเกี่ยวกันเพื่อนตรงนี้เองนิกแน็กก็ได้แต่เก็บความรู้สึกกันเพื่อนแอบชอบอยู่ฝ่ายเดียวเวลาเดินผ่านเห็นหน้าขาวๆเห็นนมใหญ่ๆตรงนี้เองนิกแน็กก็ได้แต่เก็บภาพไปจินตนาการแล้วก็เข้าห้องน้ำไปตำแตงไงไม่ใช่นะนิกแน็กเองก็ได้แต่แอบชอบแอบมองกันเพื่อนตรงนี้เองนิกแน็กทำอะไรไม่ได้เนื่องจากว่าน้องน้ำไม่ให้ราคากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะตัวของนิกแน็กไปแอบรู้มากันเพื่อนว่าน้องน้ำเองมีชายหนุ่มมาติดพันเป็นชายหนุ่มต่างหมู่บ้านต่างพื้นที่กันเพื่อนตรงนี้เองเป็นชายหนุ่มรูปงามนามว่าแอดพลเนี่ยไม่ใช่นะไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันเพื่อนแต่มาติดพันน้องน้ำกันเพื่อนมาช่วยน้องน้ำขายของมานั่งเล่นกระหนุงกระหนิงกันตรงนี้เองนิกแน็กก็เห็นภาพบาดตาบาดใจเวลาเขามาซื้อของที่บ้านของน้องน้ำเห็นสองคนนี้ก็คือน้องน้ำกับแฟนหนุ่มของเขากระหนุงกระหนิงกันนิกแน็กก็ได้แต่เจ็บใจกันเพื่อนหัวใจของนิกแน็กแตกสลายไม่ต่างอะไรกับยาบ้าที่ถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนถ้ามีไฟมาลนหัวใจของเขาคงละลายไปแล้วกันเพื่อนละลายเป็นควันลอยอ่องลองอ่องลองเนี่ยไม่ใช่นะจนกระทั่งเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานิกแน็กเองอยากจะเคลียร์ใจอยากจะเปิดใจกับน้องน้ำอยากจะรู้ว่าผู้ชายที่มากระหนุงกระหนิงกับน้องน้ำตรงนี้เองน้องน้ำให้สถานะว่าอะไรเรียกว่าผัวหรือว่าแฟนนิกแน็กเองจะได้ทำใจ เขาก็เลยเดินเข้าไปในร้านค้าของน้องน้ำกันเพื่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลา 9 นาฬิกาของเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมากันเพื่อนตัวของนิกแน็กเองนะครับทำทีเดินเข้าไปซื้อของกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ถามน้องน้ำซึ่งตอนนั้นเองอยู่ในบ้านกับยายตัวของแฟนหนุ่มของน้องน้ำยังไม่มาในวันนั้นกันเพื่อนตัวของนิกแน็กก็ยิงคำถามไปเพื่ออยากรู้เพื่ออยากเห็นกันเพื่อนเขาถามว่าตัวของผู้ชายที่มาติดพันตรงนี้เองเป็นแฟนใช่ไหมทำไมมาที่ร้านค้าแห่งนี้ทุกวันตรงนี้เองน้องน้ำไม่ได้ตอบเพื่อนคนที่ตอบเป็นยายของน้องน้ำตอบแบบประชดประชันบอกว่าไอ้นิกแน็กมึงไม่ดูเงาหัวมึงไม่ดูตัวเองใครเขาจะไปสนใจมึงใครเขาจะอยากยุ่งเกี่ยวกับมึงตรงนี้เองเขามีแฟนแล้วกันเพื่อนพอตอบแบบนี้นะหัวใจของนิกแน็กที่แตกสลายอยู่แล้วมันก็ไม่เหลือชิ้นดีกันเพื่อนอารมณ์นั้นกำลังเติมมากำลังเสพมามันก็เลยปรี๊ดมันก็เลยแตกกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของนิกแน็กก็มีการตอบโต้กับยายของน้องน้ำบอกว่าผมก็มีหัวใจผมไม่ดีตรงไหนผมเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีหัวใจและก็รักน้องน้ำไม่แพ้ผู้ชายคนใดนี่คือคำพูดของนิกแน็กกันเพื่อนส่วนตัวของยายน้องน้ำบอกว่าไปไปไปอย่ามาพูดตรงนี้ตรงนี้เองมึงสไตล์ขี้ยามึงเล่นยาอย่ามายุ่งกับหลานกูนิกแน็กถูกด่านิกแน็กถูกไล่กันเพื่อนนิกแน็กเองมันก็ไม่ยอมไปกันเพื่อนมันก็พยายามตอบโต้อยู่อย่างนั้นกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองนะน้องน้ำเห็นว่าเหตุการณ์มันกำลังจะบานปลายน้องน้ำก็เลยตัดสินใจโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยางตลาดบอกว่าคุณตำรวจคะคุณตำรวจขาตอนนี้มีคนอาละวาดคุ้มคลั่งอยู่ในร้านค้าพอพูดว่าคุ้มคลั่งพอพูดว่าอาละวาดพอบอกว่านิกแน็กเป็นคนเมายาตรงนี้เองนิกแน็กมันรับไม่ได้คนหล่อๆหล่อเฟี้ยวกระเปียวแมวแบบนี้ดันไปบอกว่ามันเมายามันก็เลยตะบะแตกกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะนิกแน็กเองก็ใช้วิชาบาทาไร้เงาที่เขาเล่าเรียนมาจากเขาเหรียงซานเตะไปที่เก้าอี้ที่อยู่บริเวณหน้าเขากันเพื่อนเรียกว่าปิวว่อนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเก้าอี้กี่ตัวที่อยู่ในร้านค้าของน้องน้ำตรงนี้เองได้พังกันไปข้างหนึ่งกันเพื่อนนิกแน็กเองเตะแบบไม่กลัวเจ็บกันเพื่อนเขาเองมีบาทาไร้เงาเป็นอาวุธอยู่แล้วเขาเตะเก้าอี้ลอยว่อนทั่วร้านค้ากันเพื่อนตรงนี้เองเตะให้แตกเตะให้กระจายกันเพื่อนนิกแน็กโชว์เหนือด้วยการเตะเก้าอี้กันเพื่อนหลังจากนั้นนะเขาหันไปเจอซิงค์ใส่ของกันเพื่อนตรงนั้นเองเป็นเหล็กนิกแน็กไม่เตะกันเพื่อนถ้าเตะเหล็กตรงนั้นไปตีนจะแตกกันเพื่อนนิกแน็กเองมันยังพอมีสติอยู่กันเพื่อนมันก็เลยผลักซิงค์ที่ใส่ของตรงนี้เองล้มไปกันเพื่อนจังหวะนั้นเองเกือบทับยายของน้องน้ำกันเพื่อนยายของน้องน้ำได้แต่ร้องเสียงหลงว้ายไว้ไว้เกือบทับกูแล้วตรงนี้เองก็เลยด่านิกแน็กไปบอกไอ้ชิบหายมึงมาพังร้านกูทำไมเดี๋ยวกูจะเอาตำรวจจับมึงพอได้ยินแบบนี้นิกแน็กมันก็เลยสงบสติอารมณ์ลงกันเพื่อนพอได้ยินตำรวจมันก็เลยรีบเดินออกจากร้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเพื่อนหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน้องน้ำก็ไม่รอช้ากันเพื่อนรีบโทรประสานหาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยางตลาดให้มาในพื้นที่แบบด่วนๆโทรแจ้งตอนแรกยังไม่มาหลังจากข้าวของพังถึงมาหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรงนี้เองก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานมีการเปิดดูกล้องวงจรปิดเพื่อเอาไปเป็นพยานหลักฐาน หลังจากนั้นเขาก็ไปขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อมาจับกุมตัวนิกแน็กกันเพื่อน ตัวของนิกแน็กเองนะหลังจากก่อเหตุมันก็หายหน้าหายตาไปประมาณ 2-3 วันกันเพื่อน ตรงนี้เองผมไม่แน่ใจว่ามันไปอยู่เขื่อนลำปาวหรือเปล่าไม่ใช่นะไม่แน่ใจว่ามันไปไหนกันเพื่อน ตัวของนิกแน็กมันอยู่ไม่เป็นที่กันเพื่อน มันมักจะขึ้นเขาเหลียงซานเพื่อไปฝึกวิทยายุทธหลังจากนั้นมันค่อยลงมาท่องยุทธภพหลังจากวิทยายุทธมันแก่กล้าแล้วกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปีพศ 2567 ที่ผ่านมา ตัวของนิกแน็กเองก็ถูกจับกุมเนื่องจากว่ามีชาวบ้านร้านตลาดมีชาวยุทธจักร เขาแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยางตลาด ว่าตัวของนิกแน็กปรากฏตัวในหมู่บ้านกันเพื่อน มันมาปรากฏตัวอีกแล้วตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมาคุมตัวนิกแน็กได้ที่บ้านของเขากันเพื่อน เขาเองกำลังจะเข้ามาขอเงินตากับยายเขาเพื่อไปเสพไปเติม ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาดักรอแล้วบอกจ้าเอ๋ทายซี่ใครเอ่ยนิกแน็กบอกว่าน้องน้ำใช่ไหมแง่ไม่ใช่นะนิกแน็กเองเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้เองก็เป็นอันรู้กันจับกันมาหลายรอบคุ้นมือกันอยู่กันเพื่อนนิกแน็กเองก็ยอมจำนนต่อหลักฐานยอมจำนนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยางตลาดก็คุมตัวนิกแน็กไปยังบ้านของน้องน้ำไปหายายน้องน้ำกันเพื่อน ตรงนี้เองนิกแน็กมันสำนึกผิดกันเพื่อน มันไหว้สวยๆยายของน้องน้ำไปหนึ่งทีกันเพื่อน แล้วมันก็บอกกับยายของน้องน้ำว่ามันขอโอกาสกันเพื่อน หลังจากนี้ไปนะมันจะไปบำบัดมันจะไปติดคุกแล้วกลับมาจะเป็นคนดี นิกแน็กเองบอกว่าผัวเผลอแล้วเจอกันแฮไม่ใช่นะนิกแน็กเองบอกกับน้องน้ำว่าไม่รักก็ไม่เป็นไรเขาทำใจได้แล้ว หลังจากนี้เขาจะเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำแล้วออกมาเป็นคนดีเพื่อตากับยายกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยางตลาดก็คุมตัวนิกแน็กไปที่สถานีตำรวจแล้วลงบันทึกจับกุม หลังจากนั้นก็แจ้งให้กับเขา2ข้อหาใหญ่ๆกันเพื่อน 1ก็คือข้อหานะทำให้เสียทรัพย์ตรงนี้เองอัตราโทษ3ปี 2ก็คือข้อหาเสพยาเสพติดตรงนี้เองอัตราโทษ1ปี รอบนี้นิกแน็กไม่ได้เข้าไปบำบัดกันเพื่อน เนื่องจากว่าเขามีข้อหาทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ เขาต้องเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำอยู่ในคุกใหญ่กันเพื่อน นี่ก็คือจุดสิ้นสุดของนิกแน็กชายผู้คลั่งรักและก็คลั่งยากันเพื่อน ตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นเส้นทางความรักของนิกแน็กที่เขาพลาดเพราะเขาติดยากันเพื่อน นิกแน็กเองนะเป็นคนหล่อเหลาเอาเก่งแฮะไม่ใช่นะเป็นคนหล่อเหลาเอาการหน้าตาดีอยู่พอสมควร ถ้าหากเขาตัดเรื่องยาไปได้ตรงนี้เองน้องน้ำอาจจะหันมาสนใจเขาก็เป็นไปได้กันเพื่อน หวังว่าจากนี้ไปนะนิกแน็กคงสมหวังในเส้นทางของความรักและขอให้เขาทำสำเร็จในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ นั่นก็คือเลิกยาเพื่อตากับยายกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม